คุณดูไว้นะ อีกหน่อยท้องทุ่งแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ย แถวแถวเนี้ยนะแถวแถวเนี้ยอืม เนี่ยแถวนี้ด้วย เนี่ยทั้งหมดนี่เลย มันจะไม่มีอยู่จริงอีกแล้ว มันจะกลายเป็นบ้าน บ้านคนอยู่อาศัยเนี่ย เต็มพื้นที่นี้เลยเนี่ย เต็มพื้นที่นี้ทั้งหมดเลย เพราะอะไรรู้ไหม คนหนีจากในเมืองมาอยู่บ้านนอกกัน อืม จริง ไม่เชื่อนะ จำภาพนี้ไว้นะ อีกหน่อยผมจะมาถ่ายรีวิวใหม่ว่า ภาพแถวๆเนี้ย มันจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม เชื่อผม ฮูฮูฮาวิยาฮ่าฮ่าดูอา ดูอา ดูอา แค่คนคนหนึ่งไม่มีค่าเท่าไร ลำร้องเรียกความในใจ ว่ารักเธอ One two three four อ้าว yo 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 ฮีฮ่า